อยู่ที่บริเวณนะครับ ชุมทางถนนจิระนะครับนะพอดีเจอรถไฟนะครับก็เลยถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับเนาะรอบๆนะครับชุมทางรถไฟ ถนนจิระนะครับนี่ตอนตรงนี้ก็เป็นชุมทางนะครับที่จะวิ่ง รถไฟนะครับ จะไปสู่ หนองคายนะครับ1ขบวนนะครับแล้วก็จะแยกไปที่อุบลนะครับ1ขบวนรถไฟที่เดินทางมาจากกรุงเทพ มาถึงชุมทางถนนจิระนะครับ ตรงนี้ ก็จะแยกเป็น2ขบวนนะครับ2ฝั่งนะภาคอีสานนะครับก็จะมีไปสายหนองคายนะครับหนึ่งสายนะแล้วก็ไปที่อุบลอีก1สายนั่นเองนะครับ ก็จะแยกอยู่บริเวณนี้นี่เองนะครับก็คือที่ชุมทางถนนจิระนั่นเองนะครับ จะเดินทางกลับครับผม